สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้นะครับ ผมสิพาทุกคนนะครับ มาเฮ็ดแกงเห็ดกินกันครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็สิเอาข้าวสารเนี่ยไปแช่ไว้ในน้ำก่อนครับ เพื่อที่จะให้มันอ่อนนะครับ เวลาเรามาตำเฮ็ดข้าวเบียร์มันสิเฮ็ดง่ายๆ ครับ แล้วก็สิเตรียมวัตถุดิบนะครับ ก็สิมีฟักทองนะครับ แล้วก็มีบวบนะครับ มีหน่อไม้ แล้วก็มีเห็ดครับ มาแกงรวมกันครับมื้อนี้ ผมก็สิมาหั่นวัตถุดิบทุกอย่างนะครับ พร้อมที่สิไปแกงครับ การหั่นบวบผมก็สิหั่นแฉลบๆ แบบนี้เลยครับ หลังจากนั้นก็เอาไปพักไว้ก่อนครับ แล้วก็สิเอาหน่อไม้มาหั่นครับ หน่อไม้ที่ใช้นี่ก็ต้องเป็นหน่อไม้ต้มนะครับ เป็นหน่อไม้สดมาต้มนะครับ ถ้าเป็นหน่อไม้ถุงเนี่ย มันสิออกรสชาติมีเปรี้ยวๆ แหน่นะครับ มันบ่ค่อยแซ่บปานใดครับ มันต้องเป็นหน่อไม้สดเท่านั้นครับ มันถึงจะแซ่บ หลังจากนั้นเมื่อเราหั่นหน่อไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิเก็บไปพักไว้ก่อนครับ แล้วก็สิเอาเห็ดนะครับ มาหั่นนะครับ เห็ดตัวนี้ก็คือเห็ดเฟียงครับ มันเป็นไข่น้อยๆ นะครับ ตัวใดที่เป็นไข่ใหญ่ผมก็สิเอามาแบ่งครึ่งแบบนี้ ถ้าตัวใดเป็นน้อยๆ ผมก็สิบ่แบ่งครับ ก็สิแกงทั้งดอกมันเลยครับ เมื่อเฮ็ดเห็ดเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็สิเอาใบแมงลักนะครับ มาเด็ดออกแบบนี้เลยครับ เด็ดก้านมันออกครับ เพื่อเวลาเรากินมันสิได้กินง่ายๆ ครับ พอเด็ดใบแมงลักเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สิมาเฮ็ดเครื่องแกงกันครับ ผมก็สินำตะไคร้นะครับสองต้นมาหั่นแบบนี้เลยครับ เพื่อที่เตรียมไปตำครับ พอหั่นตะไคร้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิเอาตะไคร้ตัวนี้นะครับ ไปใส่ครกนะครับ พร้อมกับพริกแล้วก็หอมแดงที่เราได้แกะเปลือกไว้นะครับ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่พริกหลายๆ ก็ได้ครับ ตำหยาบๆ แบบนี้ครับ พอเราตำเรียบร้อยแล้วครับ เราก็สิตักนะครับ ไปละลายในน้ำแกงครับ ซึ่งน้ำที่เราใส่ก็เป็นน้ำใบยานางครับ เราก็สิมาตั้งหม้อนะครับ เทน้ำใบยานางลงไปครับ เขียวขุ่นดีแฮงครับ พอมันเริ่มเดือดจักหน่อย เราก็สิเอาเครื่องแกงที่เราตำไว้นะครับ ลงไปละลายในน้ำครับ แล้วก็สิตามด้วยน้ำล้างครกครับ คนๆๆๆ ครับ แล้วก็สิเอาส่วนที่แข็งที่สุดลงไปก่อนครับ ก็คือฟักทองครับ สุกยากสุดครับ ตามด้วยหน่อไม้ครับ หลังจากนั้นก็สิใส่เห็ดนะครับสองชนิดที่เราเตรียมไว้นะครับ พร้อมกับบวบลงไป หลังจากนั้นก็มาปรุงรสนะครับ ใส่ผงชูรสนะครับ รสดีนะครับ น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนี่แหละครับ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็กะปิเล็กน้อยครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลนิดนึงครับ ผู้ใดบ่มักน้ำตาลก็บ่ต้องใส่เลยครับ แล้วก็สิมาตำข้าวเบียร์ครับ พอตำข้าวเบียร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างสุกหมดแล้วครับ เราก็สิเอาข้าวเบียร์นะครับ ลงไปละลายในน้ำแกงครับ เราคนตลอดเวลาเลยแหละครับ ช่วงที่ละลายนี่ครับ เพื่อให้มันบ่เป็นก้อนครับ ผู้ใดผสมน้ำก่อนแล้วค่อยเทลงไปก็ได้ครับ แต่ผมว่าใช้วิธีนี้ก็ง่ายคือกันครับ พอน้ำเดือดนะครับ ทุกอย่างสุกเบิดแล้วนะครับ เฮาก็สิใส่ผักขานะครับ หรือชะอมนะครับ เพื่อที่สิให้แกงเห็ดเฮานี่หอมขึ้นมาทันทีเลยครับ พอใส่เรียบร้อยแล้ว เฮาสิตามด้วยใบแมงลักนะครับ หรือผักอีตู่ครับ ลงไปใส่อีกทีหนึ่งครับ เพื่อให้หอมมากกว่านี้ครับ ก็สิคนๆๆๆ นะครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างนะครับ ยุบตัวลงครับ พอสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมรับประทานครับ เฮาก็สิตักใส่ถ้วยนะครับ พร้อมเสิร์ฟครับ อันนี้ก็สิเป็นเมนูแกงเห็ดรวมครับ ใส่หลายอย่างครับ มีเห็ด มีฟักทองนะครับ มีบวบครับ แกงรวมกันแบบนี้นี่แซ่บแฮงครับ พายกับติบข้าวมากินนำกันเด้อครับ แซ่บๆ นำกันครับ แกงเห็ดรวมครับ มื้อนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ